สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1552 หลังต้วนหลิงเทียนผสานพลังธาตุไฟเข้ากับพลังเซียนอมตะและใช้พลังจากความลึกซึ้งลุกโหมทับไปอีกชั้น ก็ทำให้ความเร็วในการเคลื่อนไหวเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าหลิงเจเวียหวินที่ใช้ยมทูตครอบงำแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตามกฎแห่งความตายนั้นคือ1ใน4กฎสูงสุดและทรงพลังเหนือกว่ากฎทั่วไป อย่างเช่นตอนนี้หลิงเจเวียหวินที่ใช้ความลึกซึ้งยมทูตครอบงำนั้นเมื่อเทียบกับต้วนหลิงเทียนที่ใช้ความลึกซึ้งลุกโหมแล้วมีแต่แข็งแกร่งกว่าไม่อ่อนด้อยกว่าแน่นอน ความลึกซึ้งลุกโหมของต้วนหลิงเทียนจริงอยู่ที่นอกจากเสริมความเร็วเป็นหลักแล้วยังช่วยหนุนเสริมในแง่ของการโจมตีได้ด้วยแต่เป็นธรรมดาว่ามันหนุนเสริมพลังโจมตีได้ด้วยกว่าความลึกซึ้งที่เสริมพลังโจมตีเป็นหลัก ทว่าความลึกซึ้งยมทูตครอบงำของหลิงเจเวียหวินไม่เพียงแต่จะเพิ่มพูนความเร็วให้ไม่ได้ไปกว่าความลึกซึ้งลุกโหมเท่านั้น มันยังเพิ่มพูนพลังโจมตีได้ไม่ต่างอะไรกับความลึกซึ้งที่เสริมพลังโจมตีเป็นหลัก ด้วยเหตุนี้หากมองในภาพรวมแล้วความลึกซึ้งยมทูตครอบงำของกฎแห่งความตายมันเหนือกว่าความลึกซึ้งลุกโหมของกฎแห่งไฟ ไม่คิดเลยจริงๆว่าเจ้าจะเข้าใจความลึกซึ้งลุกโหมของกฎแห่งไฟ เมื่อเห็นร่างต้นหลิงเทียนที่กลับกลายเป็นลูกไฟพุ่งฉากหลบออกข้างไปและพริบตาก็ฉีกระยะไปนู่นหลิงเจเวียหวินก็ประหลาดใจอยู่บ้าง อย่างไรก็ตามหากวันนี้นอกจากความลึกซึ้งลุกโหมกับความหมายแห่งไฟแล้ว เจ้าไม่เจ้าใจความลึกซึ้งประการอื่นของกฎแห่งไฟ เจ้าก็มีแต่แพ้กับแพ้หลิงเจเวียวินตะเบงเสียงเสียงเสียงทำจบคำก็ปรากฏร่างหลิงเจเวียนอีกคนแยกออกมาจากตัวมันปานภูตผี อย่างไรก็ตามหลิงเจเวียวินคนนี้สองตากลับไร้ซึ่งอารมณ์ใดๆแถมยังแดงฉานปานก็เลือดแม้ทั่วร่างจะไม่มีพลังใดๆก็ตามแต่ยามเหินทะยานออกไปพลังสภาวะของมันไม่คล้ายอ่อนแอกว่าหลิงเจียวิวินอีกคนเลย หลังจากใช้ออกด้วยความลึกซึ้งยมทูตครอบงำแล้วหลิงเจียวิวินยังใช้ความลึกซึ้งร่างแฝดแห่งความตายออกมาทันที ต้วนหลิงเทียนเคยได้ยินมาก่อนแล้วว่าในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำหลิงเจเวียวินได้ใช้ร่างแฝดแห่งความตาย อย่างไรก็ตามเขาจดจำไม่ได้และไม่ทราบว่าที่แท้ร่างแฝดแห่งความตายมันมีความสามารถอะไรบ้าง จนเมื่อได้ไปหอตำราฝ่าในของนิกายยอมตะเป้าผู่ ในหอตำรามียันอมตะเก็บความทรงจำที่อธิบายความลึกซึ้งของกฎแห่งความตายเอาไว้ชัดเจนจะยมทูตครอบงำก็ดีร่างแฝดแห่งความตายก็ดีลักษณะพลังนั้นเขาเคยอ่านผ่านตามาหมดแล้ว เขาจึงรู้ว่าร่างแฝดแห่งความตายไม่เพียงจะมีรูปลักษณ์เหมือนร่างต้นราวฝาแฝดแต่ยังมีด่านพลังฝึกปรือเท่าเทียมกับร่างต้นอีกทั้งยังสามารถใช้ความลึกซึ้งของกฎแห่งความตายได้ด้วย อย่างไรก็ตามความลึกซึ้งของกฎแห่งตายที่มันใช้ได้นั้นนอกจากความหมายแห่งความตายแล้วก็ไม่อาจใช้ความลึกซึ้งอื่นๆได้ หากใช้ได้ไม่ใช่ว่ามันจะใช้สร้างร่างแฝดแห่งความตายได้อย่างไร้สิ้นสุดหรือไร แต่กระนั้นก็ไม่ได้ลดทอนความน่ากลัวของร่างแฝดแห่งความตายเลย ร่างแฝดแห่งความตายนั้นไม่อาจทำลายได้เว้นเสียแต่จะฆ่าร่างต้นต่อให้ถูกพลังป่นปี้จนแหลกสลายมันก็จะกลับกลายพลังแห่งความตายและก่อร่างขึ้นมาใหม่อีกครั้งทันที นอกจากนั้นขณะที่ใช้ความลึกซึ้งร่างแฝดแห่งความตายตัวผู้ใช้ยังจะมีพลังและความเร็วเพิ่มขึ้นในระดับหนึ่งอีกด้วย ด้วยเหตุนี้ในวินาทีที่ร่างแฝดแห่งความตายปรากฏขึ้นร่างหลิงเจเวียหวินที่เปลี่ยนทิศทางจนทะยานติดตามต้วนหลิงเทียนไป อยู่ๆความเร็วก็พุ่งสูงขึ้นในชั่วพริบตา ฟุบบ เมื่อความเร็วของหลิงเจเวียหวินเพิ่มพูนขึ้นในฉับพลันร่างมันก็พุ่งไปด้วยความเร็วเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนที่ใช้ความลึกซึ้งลุกโหมอย่างเห็นได้ชัด ร่างหลิงเจเวียหวินที่ความเร็วเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดพริบตาก็พุ่งตามไปเจียนบรรลุถึงตัวต้วนหลิงเทียน ฟุบบ ไม่เพียงหลิงเจเวียหวินกำลังจะไล่ทันต้วนหลิงเทียนเท่านั้นร่างแฝดแห่งความตายเองก็พุ่งติดตามมาด้านหลังมันราวกับเงาตามตัว วัดกันแต่ความเร็วตอนนี้ข้านับว่าได้กว่ามันมากร่างแฝดแห่งความตายนั่นเพิ่มความเร็วให้มันพอสมควรเลยต่อให้ข้าใช้ความลึกซึ้งเผาไม่ตอนนี้แต่อย่างดีก็เพิ่มความเร็วได้ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าร่างแฝดแห่งความตายของมันแน่ เมื่อเห็นว่าหลิงเจเหวียนกับร่างแฝดแห่งความตายจี้เข้ามาติดๆและอีกไม่นานคงตามทันสองตาต้วนหลิงเทียนพลันหดหยีลงครู่หนึ่งจากนั้นก็เรืองประกายวาบขึ้นปานฟ้าแลบในใจบังเกิดความคิดประการหนึ่ง ตอนนี้หากยังคิดจะฉีกระยะอย่างเชิงไม่เพียงแต่จะไร้ประโยชน์แต่ไม่พ้นต้องถูกร่างต้นหลิงเจเหวียหวินพุ่งแซงไปก่อน จากนั้นก็ถูกร่างแฝดแห่งความตายที่ติดตามมาด้านหลังกลุ่มรุมกระหนาบหัวท้ายแน่นอน เนื่องเพราะความเร็วของเขาที่อาศัยความลึกซึ้งลุกโหมอย่างเดียวมันสู้หลิงเจเหวียหวินที่ใช้ยมทูตครอบงำกับร่างแฝดแห่งความตายไม่ได้เลย เช่นนั้นต้วนหลิงเทียนจึงล้มเลิกการฉีกระยะอย่างเชิงและลงมือจู่โจมออกไปทันที อาศัยความลึกซึ้งลุกโหมกับเผาไหม้ก็มากพอจะทำให้เขามีพลังโจมตีเหนือกว่าหลิงเจียวิวินในตอนนี้แล้ว ความลึกซึ้งลุกโหมของกฎแห่งไฟอาจเพิ่มพูนพลังโจมตีได้ไม่เท่ายมทูตครอบงำของกฎแห่งความตาย อย่างไรก็ตามความลึกซึ้งเผาไหม้นั้นมันสามารถเพิ่มพูนพลังโจมตีให้เขาได้มากกว่าร่างแฝดแห่งความตายหลายขุม เพราะความลึกซึ้งเผาไหม้เป็นหนึ่งในความลึกซึ้งที่เสริมพลังเป็นหลักของกฎแห่งไฟ เรียกว่ายามผสานใช้ความลึกซึ้งลุกโหมกับความลึกซึ้งเผาไหม้พลังโจมตีของเขาจะทรงพลังเหนือกว่าหลิงเจเหวียนที่ใช้ความลึกซึ้งยมทูตครอบงำกับร่างแฝดแห่งความตายแน่นอน รับมือ ในขณะที่หลิงเจเหวียหวินกำลังจะไล่ตามต้วนหลิงเทียนที่กลายเป็นดั่งลูกไฟได้ทันนั้น อยู่ๆต้วนหลิงเทียนที่กลายเป็นลูกไฟร้อนระอุก็โพล่งคำออกมาอย่างดุดัน จากนั้นลูกไฟที่พุ่งไปเบื้องหน้าฉับไวคล้ายบังเกิดการระเบิดขึ้นพริบตาต่อมามันก็วกกลับมาหาหลิงเจเหวียหวินด้วยสภาวะดุร้ายดื้อๆปงงง ฟู่มม เสียงระเบิดของพลังหนึ่งก็ดังสนั่นกึกก้องไปทั่วฟ้าลูกเพลิงอยู่ๆก็เปลี่ยนทิศทางย้อนสอนกลับมาอย่างอัศจรรย์จากนั้นลูกไฟระอุก็คล้ายจะขยายใหญ่ขึ้นในชั่วพริบตา ที่สำคัญตอนนี้เปลวไฟที่ลุกโชนนั่นเสมือนจะทวีความรุนแรงขึ้นอย่างน่ากลัวมวลอากาศโดยรอบประหนึ่งจะถูกแผดเผาจนมอดไหม้ นี่มัน ความลึกซึ้งเผาไหม้ เดิมทีหลิงงอเจหวียวินคิดว่าจะอาศัยความเร็วที่เหนือกว่าผู้แงแซงงอต้อวนหลิงเทียยนไปแล้วกกลับมาจู่โจมมาซึ่งจะทำให้ต้วนหลิงเทียนเสมือนโดนกระหนับจู่โจมทั้งหัวท้ายแต่อยู่ๆพอเห็นต้วนหลิงเทียนวกกลับมาหน้าตาเฉยทั้งเปลวเพลิงทั่วร่างก็คล้ายจะทวีความรุนแรงขึ้นในฉับพลันกอบกับสัมผัสได้ถึงความร้อนระอุปานบรรยากาศมอดไหม้ ลูกตาหลิงเจียวิวินก็หดเล็กลงทันที กระทั่งลึกลงไปในแววตายังฉายชัดถึงความตกตะลึงเหลือเชื่อขึ้นมา ต้วนหลิงเทียนนั่นไม่ใช่ว่ามันเชี่ยวชาญกฎแห่งดินหรือไร หรือในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำและตอนประลองกับองค์ชายรองหนันฉีนั่นมันใช้กฎแห่งดินออกมาเพื่อตบตาทุกคนแต่ที่แท้มันเชี่ยวชาญกฎแห่งไฟมากที่สุด เห็นต้วนหลิงเทียนใช้ความลึกซึ้งลุกโหมตามมาด้วยความลึกซึ้งเผาไหม้แบบนี้หลิงเจียวิวินไม่อาจไม่แปลกใจยังคิดไปว่าที่ผ่านมาต้วนหลิงเทียนจงใจใช้กฎแห่งดินเพื่อปิดบังกฎแห่งไฟ หากเจ้าทำได้แค่นี้ไม่เกิน10กระบวนท่าเจ้าแพ้ข้าแน่ ต้วนหลิงเทียนที่วกร่างจนทยานข้ามาหาหลิงเจเหวียนพร้อมเพลิงพลังที่ลุกโชนท่วมร่างอย่างน่ากลัวเอ่ยออกเสียงเรียบ และแทบจะพร้อมกันกับที่กล่าวจบคำลูกตาต้วนหลิงเทียนก็หดหีลงจากนั้นเปลวเพลิงมหึมารอบกายก็รวมควบรวมก่อเกิดกระบี่ไฟเล่มแล้วเล่มเล่า กระบี่ไฟหลายเล่มอุบัติขึ้นในห้วงเวลาชั่วพริบตาพวกมันเหินวงเวียนรอบร่างต้วนหลิงเทียนไม่กี่รอบก็พุ่งทะยานเข้าใส่หลิงเจเหวียหวินปานหาอุกกาบาต ฟัฟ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  เสียงหอนกระบี่ดังขึ้นระงมกระบี่เพลิงที่พุ่งไปฉับไวปานลำแส ทะลวงแหวกอากาศมาประหนึ่งหาพิรุณเปลวเพลิง ขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนที่ควบคุมหากระบี่ให้พุ่งใส่หลิงเจเหวียหวินแล้วเสร็จร่างคนก็ปะทุพลังขึ้นอีกขุมจากคนก็โจนทะยานขึ้นฟ้าพลางง้างมือขึ้นแล้วตบฟาดลงมาทันที เป้าหมายการตบไฟย่อมเป็นหลิงเจียวิหวิน ในห้วงเวลาพริตาดุจละอองไฟวาบดับต้วนหลิงเทียนก็ลงมือจู่โจมออกมาสองกระบวนท่า ปงงง ซุ่มมม เสียงระเบิดประหนึ่งฟ้าคำรนดังขึ้นกึกก้องพร้อมๆกันกับที่ฝ่ามือต้วนหลิงเทียนฟาดตบลงมามวลพลังเพลิงที่ปะทุขึ้นมาทั่วร่างก็เริ่มผนึกลงสู่ฝ่ามือจากนั้นก็พุ่งออกไปเป็นสายประหนึ่งทานลาวาเชี่ยวโถมเข้าใส่หลิงเจียวิหวิน กระบี่เพลิงฉับไวปานประกายแสงแหสับหายเล่มพร้อมด้วยกระแสพลังร้อนระอุปานทานลาวาเชี่ยวหลังไหลจากฟากฟ้าต่างโถมถันเข้าใส่หลิงเจเหวียนอย่างดุดัน เผชิญกับกระบวนท่าเปี่ยมล้นไปด้วยพลังทำลายอันน่าพรั่นพรึงสองกระบวนติดหลิงเจเหวียหวินพลันชะงักร่างกลางหาวพร้อมๆกับร่างแฝดแห่งความตายที่พุ่งมาหยุดข้างกายมัน ต้วนหลิงเทียนเจ้าซุกซ่อนได้ลึกยิ่งหลิงเจเหวียหวินเงยหน้าขึ้นมองต้วนหลิงเทียนบนฟ้า ด้วยสีหน้าท่าทีเคร่งขรึมจริงจังจากนั้นพลังแห่งความตายที่ม้วนนวลรอบร่างมันก็เริ่มปั่นป่วนปานมหาพายุ ทันใดนั้นพลังเซียนอมตะที่ผสานไปด้วยพลังแห่งความตายดังกล่าวก็เริ่มมาควบรวมก่อเกิดเป็นเคียวเล่มหนึ่ง อย่างไรก็ตามเคียวเล่มนี้ยังแลดูหยาบๆคล้ายยังควบแน่นก่อเกิดไม่สมบูรณ์ราวกับหลิงเจเหวียหวินยังไม่บรรลุพลังดังกล่าว วูมซัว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  เสียงพลังกู่ร้องดังขึ้นพร้อมกันนั้นก็บังเกิดเสียงแหวกอากาศดังขึ้นแผ่วเบาระรัวเป็นหลิงเจเวียหวินที่ประตูพลังควบรวมก่อเกิดเคียวได้ตวัดฟันฟาดเคียวออกไปปานจากพรันซัดคลื่นพลังหมายต้านทานรับหาพิรุณกระบี่เพลิงของต้วนหลิงเทียนอย่างไม่หวาดหวั่น ปง ปง พร้อมอมกันนั้นเองร่างแงดแฝงคอวามตายของหลิงงอเจหวียวินก็ย่ำเท้าเหยียบอากาศอย่างแรงจนมวลอากาศแตกระเบิดก่อนจะพุ่งทะยานขึ้นปานจรวดจากนั้นสองมือก็ตบฟาดขึ้นไปเบื้องบนจนอากาศแตกระเบิดอีกคราท่าทางมันคิดจะแบกรับทันลาวาเชี่ยวที่โถมถันลงมาของต้วนหลิงเทียนตรงๆพริบตาต่อมา กระบี่เพลิงที่กระหน่ำลงมาปานหาพิรุณของต้วนหลิงเทียนก็ปะทะเข้ากับคลื่นพลังที่ซัดออกจากเคียวของหลิงเจหวียอหวิน พร้อมๆกับกระแสพลังเพลิงระอุดั่งทานลาวาเชี่ยวที่ถล่มลงจากฟากฟ้าก็สาดโถมลงร่างแฝดแห่งความตาย ตูม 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 เสียงระเบิดสนั่นดังขึ้นทียิบกระบี่เพลิงดั่งประกายแสงถูกคลื่นพลังจากเคียวของหลิงเจเวียหวินปะทะต้านทานอย่างจังแม้พวกมันสามารถเอาชนะคลื่นพลังจากเคียวได้กระนั้นพลังก็ลดทอนลงไปหลายส่วน ส่วนอีกด้านกระแสพลังเพลิงระอุที่โถมลงมาดั่งทานลาวาเชี่ยวก็กลืนร่างแฝดแห่งความตายของหลิงเจวียอหวินได้ไม่ยากเย็นร่างแฝดแห่งความตายประหนึ่งถูกหลอมจนสลายเป็นไอพลังสีดำอย่างไรก็ตามไอพลังสีดำดังกล่าวก็ควบรวมก่อเกิดร่างแฝดแห่งความตายอีกคราและยังคงยกฝ่ามือขึ้นฟ้าหมายแบกรับทานลาวาเชี่ยวเอาไว้ประหนึ่งนักรบเด่นตายไร้ความกลัว เหตุการณ์ลักษณะดังกล่าวดำเนินขึ้นทียิบในห้วงเวลาแค่พริบตา จนในที่สุดความเร็วในการควบสร้างร่างแฝดแห่งความตายก็เริ่มช้าลงอย่างไรก็ตามกระแสพลังเพลิงระอุที่หลังไหมหมาปานทานเชี่ยวก็เริ่มช้าลงเช่นกัน ฟุบบ ร่างหลิงเจเวียหวินที่ตวัดเคียวซัดพลังต้านกระบี่เพลิงของต้วนหลิงเทียนเป็นพลวันฉวยโอกาสดังกล่าวพุ่งร่างหลบออกจากจุดเดิมไปด้วยความเร็วฉับไวปานพูดผี เปรียง ตูม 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 หากกระบี่เพลิงของต้วนหลิงเทียนที่ถูกคลื่นเคียวซัดจนลดทอนสภาวะไปหลายส่วน ก็ได้แต่พุ่งเสียบอากาศอย่างจังจากนั้นก็ร่วงตกลงไปถล่มทำลายผืนป่าเบื้องล่างจนวินาศสันตโร นอกจากนั้นกระแสพลังดั่งทานลาวาเชี่ยวก็พุ่งไปถล่มผืนดินเบื้องล่างจนเกิดหลุมลึกปรากฏไอร้อนพวยพุ่งพุ่งขึ้นมาจากก้นหลุมขโมงโฉงเฉง ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะเข้าใจความลึกซึ้งเคียวยมทูตของกฎแห่งความตายแล้วด้วย ต้วนหลิงเทียนที่ลอยร่างค้างกลางหาวชุดคลุมสีม่วงโบกสะบัดไปตามแรงลมก้มลงมองหลิงเจวียวบินเบื้องล่างกล่าวแม้สายตาจะเฉยเมยหากแต่น้ำเสียงฟังดูประหลาดใจอยู่บ้าง เคียวยมทูตเป็นความลึกซึ้งของกฎแห่งความตายที่หนุนเสริมการโจมตีเป็นหลักและยังทรงพลังที่สุดในกฎแห่งความตายเรียกได้ว่าเป็นความลึกซึ้งเสริมการโจมตีหลักอันดับหนึ่ง อย่างไรก็ตามจากที่ต้วนหลิงเทียนเห็น หลิงเจเวียหวินยังไม่ได้เข้าใจความลึกซึ้งเคียวยมทูตถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น เรียกว่าแค่เข้าใจบางส่วนและแทบจะใช้พลังของมันได้ไม่ถึงเสี้ยว ระดับความเข้าใจก็ดุจเดียวกับพื้นที่โน้มถ่วงและความลึกซึ้งประตูของต้วนหลิงเทียน เท่าที่ข้ารู้มาเคียวยมทูตเหมือนจะเป็นความลึกซึ้งที่เข้าใจได้ยากที่สุดของกฎแห่งความตายใช่ไหม ต้วนหลิงเทียนที่มองหลิงเจเวียหวินเอ่ยถามออกมาเสียงเรียบ นับว่าเจ้ารู้จักกฎแห่งความตายไม่น้อยเลยทีเดียวไม่ผิดเคียวยมทูตเป็นความลึกซึ้งที่เข้าใจได้ยากที่สุดของกฎแห่งความตายหลิงเจเวียหวินมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาแปลกใจเล็กน้อยค่อยพยักหน้าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมาข้าเพิ่งจะอย่างถึงความลึกซึ้งเคียวยมทูตจนพอใช้พลังของมันได้บางส่วน แต่ถึงเจ้าจะใช้พลังมันได้ไม่มากเท่าไหร่พอเอามารวมกับสิ่งที่เจ้ามีก็นับว่าช่วยเจ้าได้ไม่น้อย ต้วนหลิงเทียนกล่าว หากหลิงเจเวียหวินไม่อาจใช้เคียวยมทูตได้หลักก็ถึงแม้ร่างแฝดแห่งความตาจะหยุดกระแสพลังเพลิงของเขาได้แต่ร่างต้นก็คงไม่พ้นต้องถูกหากระบี่เพลิงของเขาจัดการอยู่ดี ต้วนหลิงเทียนความเข้าใจในกฎแห่งไฟของเจ้านับว่าเหนือความคาดหมายของข้าจริงๆหากข้าเดาไม่ผิดที่ทะเลสาบอวินเยียนทั้งในแดนสวรรค์ใต้โบราณระดับต่ำเจ้าสมควรใช้กฎแห่งดินบังหน้าเพื่อปกปิดพลังที่แท้จริงของเจ้าสินะหลิงเจเวียหวินกล่าวถาม หากข้าบอกว่าข้าเพิ่งจะมาศึกษากฎแห่งไฟหลังจากเข้าร่วมนิกายยอมตะเป้าผู่ เจ้าจะเชื่อหรือเปล่า ต้วนหลิงเทียนยักไหล่พลางถาม ได้ยินคำพูดของต้วนหลิงเทียนหลิงเจเวียหวินก็เบ้ปากและดูไม่เชื่อแม้แต่น้อย ต้วนหลิงเทียนเพิ่งจะเข้าร่วมนิกายยอมตะเป้าผู่ได้นานเท่าไหร่กัน ยังไม่ทันถึง10 ปี ภายในระยะเวลาไม่ถึง10 ปีหากเข้าใจความหมายแห่งไฟก็ไม่นับเป็นเรื่องอะไร แต่ตอนนี้นอกจากความหมายแห่งไฟต้วนหลิงเทียนยังเข้าใจความลึกซึ้งลุกโหมกับเผาไม่ถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้นแล้วเรื่องพันนี้เก็บไว้หลอกเด็ก3 ขวบเถอะ ต้วนหลิงเทียนจริงอยู่ที่ความสามารถเจ้าเหนือความคาดหมายของข้า แต่ตอนนี้เลิกคุยเถอะสมควรจบเรื่องได้แล้วหลิงเจเวียหวินมองต้วนหลิงเทียนด้วยสีหน้ามั่นใจและพอกล่าวจบชุดคลุมสีเทาของมันก็เริ่มโบกสะบัดแม้ไร้ลม จากนั้นไอพลังแห่งความตายก็เริ่มมวนนวลทั่วร่างและดูมืดมนนัก จบได้แล้ว ต้วนหลิงเทียนยักคิ้วขึ้นข้างหนึ่งพลางกล่าวถามด้วยน้ำเสียงหยอกล้อหรือเจ้าจะยอมแพ้แล้ว ข้ายอมแพ้หลิงเจเวียหวินแสยยิ้มพลางส่ายหน้าเบาๆจากนั้นก็กล่าวออกด้วยน้ำเสียงถือดีข้าแค่จะบอกเจ้าว่าเจ้ากำลังจะแพ้ ข้ากำลังจะแพ้ ได้ยินวาจามั่นใจของหลิงเจเวียหวินต้วนหลิงเทียนก็ผงะไปเล็กน้อยจากนั้นก็อดคลี่ยิ้มออกมาไม่ได้ต่อให้ข้าจะไม่เร็วเท่าเจ้า แต่อาศัยพลังของข้าตอนนี้สมควรไล่ต้อนเจ้าได้ทุกทางแล้วข้าจะเอาอะไรไปแพ้ ดูจากสถานการณ์ที่เป็นอยู่ต่อให้ข้าใช้การไม่ได้แค่ไหน แต่อย่างน้อยๆคิดจะสู้เสมอกับเจ้าก็คงไม่มีปัญหาหรอกมั้ง ต้วนหลิงเทียนเอ่ยออกด้วยน้ำเสียงขบขัน แน่นอนว่ามีบางสิ่งที่เขายังไม่ได้พูดออกไปนั่นคือเขาเองก็ยังไม่ได้ใช้พลังทั้งหมดเพราะตอนนี้เขาเองก็เข้าใจความลึกซึ้งประตูบางส่วนแล้วเรียกว่าสามารถใช้พลังของมันได้ไม่ต่างอะไรจากเคียวยมทูตของหลิงเจเวียหวินเลย ถึงแม้ว่าความลึกซึ้งประตูอาจจะยังเพิ่มพลังให้เขาได้ไม่มาก แต่ความเร็วของเขาย่อมเหนือกว่าหลิงเจเวียหวินตอนนี้แน่นอน นอกจากนั้นพลังโจมตีจากเดิมที่เหนือกว่าหลิงเจียวิหวินอยู่เล็กน้อยก็จะเพิ่มขึ้นจนเหนือกว่าที่หลิงเจเวียหวินจะรับไหวทันที ก็ถูกของเจ้า มุมปากหลิงเจียวิหวินค่อยๆก็ยิ้มแสแยะแต่ก็อย่างที่เจ้าบอกหากดูจากสถานการณ์ในตอนนี้น่านะ ว่าแต่เจ้าแน่ใจหรือว่าข้าลงมือเต็มที่แล้ว กล่าวจบคำลูกตาหลิงเจเวียหวินก็หดเล็กทันใดนั้นแสงสีเลือดพลันสาดส่องออกมาจากดวงตามองไปประหนึ่งดาวตกสีแดงพุ่งผ่านฟากฟ้ายามค่ำคืน และพร้อมกันกับที่สองตาหลิงเจเวียหวินส่องแสงสีแดงออกมาทั่วร่างหลิงเจเวียหวินก็เสมือนมีหมอกโลหิตปะทุออกมาในฉับพลัน ที่สำคัญหมอกโลหิตพอปะทุออกมามันก็เริ่มหลอมรวมเข้ากับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดที่ผสานพลังแห่งความตายทันที จากนั้นไอพลังสีดำอันเต็มไปด้วยกลิ่นไอแห่งความตายรอบกายหลิงเจียวิหวินก็เริ่มเปลี่ยนสีไปจนคล้ายถูกโลหิตอาบย้อม ตระกูลของข้าล้วนได้รับสืบทอดพลังสายเลือดต่อๆกันมาด้วยด่านพลังฝึกปรือของข้าในตอนนี้แม้จะเพิ่งปลุกพลังสายเลือดได้ไม่เท่าไหร่ แต่ก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่ช่วยอะไร พอหลิงเจเวียหวินกล่าวจบคำพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดสีดำที่ห้อมล้อมไปด้วยอัศนีสีแดงเลือดก็ค่อยๆหลั่งไหลลงสู่เคียวยมทูตที่รูปลักษณ์ดูหยาบๆทันที อย่างน้อยๆมันก็ช่วยยกระดับความลึกซึ้งของกฎแห่งความตายที่ข้าเข้าใจบางส่วนให้มีพลังทัดเทียมกับตอนข้าเข้าใจเต็มที่ พอกล่าวจบคำเคียวยมทูตที่แลดูหยาบๆในมือหลิงเจียวิหวินก็ค่อยๆชัดเจนทั้งควบแน่นจนไม่ต่างอะไรจากวัตถุมีสภาพประหนึ่งเป็นเคียวยมทูตที่แท้จริง นี่มัน ก่อนหน้านี้ต้วนหลิงเทียนก็พบได้ไม่ยากว่าพลังโลหิตที่ปะทุออกมารอบกายหลิงเจียวิหวินมันเริ่มผสานควบรวมเข้ากับพลังเซียนอมตะต้นกำเนิดอย่างกลมกลืนราวกับเป็นหนึ่งเดียวกัน พริบตาต่อมาพลังดังกล่าวก็เริ่มหลั่งไหลลงสู่ตัวเคียวที่หลิงเจเวียหวินสร้างทันใดนั้นเคียวที่มีรูปลักษณ์หยาบๆทั้งพร่าเลือนปานแสงโฮโลแกรมก็ค่อยๆควบแน่นจนชัดเจนคล้ายกลับกลายเป็นวัตถุมีสภาพจับต้องได้จริงๆสีหน้าท่าทีต้วนหลิงเทียนเปลี่ยนเป็นจริงจังทันที ฉากเรื่องราวเบื้องหน้าหมายความว่าอะไรเขาย่อมรู้ดี หมายความว่าตอนนี้หลิงเจเวียหวินเสมือนเข้าใจความลึกซึ้งเคียวยมทูตได้แล้ว หากจะกล่าวว่าก่อนหน้านี้หลิงเจเวียหวินเสมือนเพิ่งอย่างถึงความลึกซึ้งเคียวยมทูตและใช้พลังของมันได้บางส่วนละก็ บัดนี้ความลึกซึ้งเคียวยมทูตของหลิงเจเวียหวินไม่ต่างอะไรจากเข้าใจจนบรรลุขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น ทั้งสองเรื่องเป็นอะไรที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ตอนนี้หลังข้าใช้พลังสายเลือดก็ไม่ต่างอะไรจากข้าเข้าใจความลึกซึ้งของกฎแห่งความตาย4ประการถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้นแล้วเจ้ายังคิดว่าจะมีปัญญาสู้เสมอข้าได้อีกหรือหลิงเจเวียหวินยกยิ้มแสยะอย่างกระหยิ่มยิ้มย่องจากนั้นก็โจนทะยานสวนเข้าใส่ด้วยท่าทางมั่นใจต่างจากตอนเร่งรุดล่าถอยเมื่อครู่ราวคนละคน ขณะเดียวกันเคียวทูตที่ไม่ต่างอะไรจากเคียวจริงๆก็ถูกควงเพื่อเร่งเร้าสภาวะอย่างชำนิชำนาญราวกับพร้อมฟาดสยบต้วนหลิงเทียนยอได้ทุกเมื่อ ฟุบซูม ร่างแฝดแห่งความตายของเหลิงเจียวอินก็โจนทะยานเข้าใส่ต้วนหลิงเทียนพร้อมร่างต้นอย่างดุร้าย คราวนี้ไม่เพียงแต่ความเร็วของหลิงเจเวียหวินจะเหนือกว่าต้วนหลิงเทียนกระทั่งพลังโจมตีก็เหนือกว่าต้วนหลิงเทียนไปแล้ว ความลึกซึ้งเคียวยมทูตที่พอเข้าใจบางส่วนกับเข้าใจถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น เรียกว่าพลังอำนาจไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันเลย ทั้งความเร็วของหลิงเจเวียหวินตอนนี้ก็รวดเร็วเหลือเกินไม่ทันที่ต้วนหลิงเทียนจะได้ตอบสนองใดๆร่างหลิงเจเวียนก็พุ่งผ่านครึ่งทางแล้ว ขวับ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  พอหลิงเจเวียหวินจนทะยานเข้ามาใกล้ถึงครึ่งทางต้วนหลิงเทียนก็ได้ยินเสียงเคียวยมทูตที่ควงปานจักผันได้ชัดถนัดหู กระทั่งเสียงควงเคียวนี้ยังดังสนั่นประหนึ่งมันจะผ่าได้กระทั่งความว่างเปล่าก็ไม่ปาน อย่างไรก็ตามแม้หลิงเจเวียหวินจะโจนทะยานเข้ามาด้วยความเร็วสูงต้วนหลิงเทียนก็ยังสามารถตอบโต้ได้ทัน ปะตุ เผชิญหน้ากับหลิงเจเวียนที่โจนทะยานพร้อมควงเคียวทูตมาด้วยสภาวะดุดันเหี้ยมหาญปานขุนพลชำนาญศึกนอกจากพลังที่ใช้ออกก่อนหน้าแล้วครานี้ต้วนหลิงเทียนยังเผยความลึกซึ้งปะตุออกมาอีกด้วย ความลึกซึ้งปะตุนับเป็นความลึกซึ้งที่เน้นเสริมการโจมตีเป็นหลักของกฎแห่งไฟและยังเพิ่มความเร็วได้ในระดับหนึ่งอีกด้วย พรึบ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  ฟัฟฟัฟฟัฟ ฟัฟฟัฟ รอบกายต้วนหลิงเทียนอุบัติกระบี่เพลิงขึ้นมาม้วนวนดั่งดวงดาวอีกคราจากนั้นพวกมันก็พุ่งทะยานออกไปฉับไวปานจุดระเบิด ปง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 หลิงเจเวียหวินที่เห็นกระบี่เพลิงพุ่งมาก็ไม่ตื่นตระหนกเร่งตวัดเคียวยมทูตในมือฟันฟาดทำลายกระบี่เพลิงระรัวปานจักผันเสียงระเบิดดังสนั่นกึกก้องกระบี่เพลิงแต่ละเริ่มถูกฟันจนแตกระเบิดปานพลุไฟ อย่างไรก็ตามหลิงเจเวียหวินตระหนักได้ชัดเจนว่ากระบี่เพลิงของต้วนหลิงเทียนรอบนี้มันทั้งรวดเร็วและทรงพลังมากกว่าเดิม ความลึกซึ้งประตูของกฎแห่งไฟ ถึงแม้หลิงเจียวิวินจะสามารถฟันกระบี่เพลิงที่จู่โจมเข้ามาในฉับพลันจนแตกระเบิดปานพลุไฟได้หมด แต่มันก็ไม่อาจไม่ประหลาดใจกับความลึกซึ้งประตูของกฎแห่งไฟที่ต้วนหลิงเทียนเพิ่งใช้ออก เป็นธรรมดาว่ามันยังมองออกอีกด้วย ว่าต้วนหลิงเทียนยังไม่เข้าใจความลึกซึ้งประตูถึงขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้นก็แค่อย่างถึงบางส่วนและพอๆกับที่มันเข้าใจเคียวยมทูตเท่านั้น เพียงแค่ตอนนี้มันใช้พลังสายเลือดจึงทำให้เคียวยมทูตยกระดับพลังขึ้นเท่าเทียมกับการบรรลุขั้นตอนความสำเร็จเบื้องต้น ฉากคล้ายๆกันก่อนหน้านี้ปราดขึ้นอีกครา ทว่าคราวนี้ฝ่ายที่รุกไล่กลับเป็นหลิเจเวียหวินส่วนต้วนหลิงเทียนก็ได้แต่ถีบเท้าส่งทะยานถอยหลังพลางควบสร้างกระบี่เพลิงจู่โจมเข้าใส่หลิงเจียวิหวินไม่หยุด ด้านหลิงเจเวียหวินฟาดเคียวทำลายกระบี่เพลิงไม่หยุดทั้งย่นระยะเข้าใกล้ต้วนหลิงเทียนมากขึ้นทุกขณะเห็นชัดว่ามันมีเปรียบ ข้าล่ะไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าเจ้าจะเริ่มเข้าใจความลึกซึ้งประตูได้บางส่วนแล้ว แต่กระนั้นเจ้าก็ยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ของข้าอยู่ดี หลังจากที่รุกไล่เข้าใส่ต้วนหลิงเทียนฟันทำลายกระบี่เพลิงที่ยิ่งถล่มมาปานปืนกลของต้วนหลิงเทียนไปพักหนึ่ง ในที่สุดหลิงเจเวียหวินก็ย่นระยะห่างระหว่างว่ามันกับต้วนหลิงเทียนได้อีกครึ่ง อีกทั้งด้านหลังมันก็ปรากฏร่างแฝดแห่งความตายพุ่งทะยานตามมาติดๆดั่งเงาตามตัว เรียกว่าพร้อมกลุ่มรุมทุบตีต้วนหลิงเทียนตลอดเวลา เปรียง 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 เปรียงหลิงเจเวียหวินที่จนทะยานใกล้ถึงตัวต้วนหลิงเทียนสีหน้ายิ่งมายิ่งฉายชัดถึงความมั่นใจเคียวยมทูตในมือฟันฟาดออกไปอย่างคล่องแคล่ว ทุบทำลายกระบี่เพลิงได้อย่างหมดจดกระทั่งอานุภาพเคียวยังประหนึ่งจะฉีกกระชากได้กระทั่งห้วงมิติ เจ้ายังมีลูกไม้อันใดอีกหรือไม่หากมีก็รีบใช้ออกเสีย หากไม่มีเจ้าก็แพ้ไปซะอาศัยพลังของเจ้าตอนนี้หาใช่คู่มือข้าไม่หลิงเจเวียหวินที่เข้าใกล้ต้วนหลิงเทียนได้มากพอ ก็ฟาดเคียวออกไปหมายตบร่างต้วนหลิงเทียนให้ปลิววินาทีนี้มุมปากมันคลี่ยิ้มสดใสย่ามใจราวกับเห็นชัยชนะอยู่รำไร เพราะในสายตามันเคียวนี้ต้วนหลิงเทียนรับไม่ไหวแน่นอนและไม่พ้นต้องถูกฟาดจนปลิวละลิ้วแพ้พ่าย หากต้วนหลิงเทียนยังมีทีเด็ดอะไรอยู่จริงๆป่านนี้คงใช้ออกมาแล้วไม่รอให้จวนตัวแบบนี้หรอก เมื่อเห็นรอยยิ้มแสยะย่ามใจราวกับคว้าชัยชนะอยู่ในกำมือแน่แล้วต้วนหลิงเทียนที่เดิมทีก็ไม่ได้แยแสว่าจะชนะหรือแพ้สักเท่าไหร่ก็อดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย ไอ้เจ้าบ้านี่มันชนะแล้วจะได้โล่หรือยังไง ลูกตาต้วนหลิงเทียนหดหยีหลงมุมปากยังยกยิ้มแสยะบางๆไม่ได้นำพาเคียวที่ฟาดแหวกอากาศเข้ามาแม้แต่น้อยแต่ยังเร็วเกินไปที่เจ้าจะคิดว่าชนะข้าได้ ในห้วงพริบตาที่คิดถึงเรื่องนี้ ต้วนหลิงเทียนก็เรียกเพลิงเทพโกลาหลในร่างทันทีอาวุโสเพลิงเทพโกลาหลช่วยข้าตบสั่งสอนเจ้านี้ได้หรือเปล่า ย่อมได้ต่อไปเจ้าคิดทำอะไรก็ทำได้ตามใจไม่ต้องถามขอเพียงเรื่องราวไม่หนักหนาเหมือนตอนข้ามือสังหารกะโหลกเลือดขอบเขตราชาอมตะหกภาษานั่นก็พอ